สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็เราจะมาเล่าในการใช้งานในส่วนของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับผมก็ต้องใช้คำว่าเล่าเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า เราคงไม่มาขี่ให้ดูนะครับผมประมาณนี้โอเคมอเตอร์ไซค์ที่ใช้รุ่นนี้เป็นรุ่นนี้นะครับผมก็ในทะเบียนเนี่ยคือเขาไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้นะครับผมใช้ยี่ห้อชื่อแปลกๆผมจำไม่ได้แต่อันนี้คือเป็นรุ่นของเขานะเป็น Lion Q2 นั่นเองนะครับผมก็อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับผมที่สามารถจดทะเบียนได้นะครับผมอันนี้รูปทรงก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนมอไซค์ทั่วๆไปนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นะครับผมได้ทำการปรับปรุงอะไรมาบ้างนะครับผมก็ไม่เดิมแน่นอนนะครับอย่างแรกเลยก็คือนี่ครับผมของเดิมเนี่ยเป็นแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดนะครับผมแต่นี้เปลี่ยนมาเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับเพื่อจะได้วิ่งได้ระยะทางที่ไกลขึ้นนะครับผมโดยแบตลิเธียมนะครับผมก็จะมีทั้งหมด2ก้อนด้วยกันนะครับก็อันนี้เลยครับอันนี้ก้อนที่1ก้อนที่2ก็อยู่ข้างในเข้าไปอีกนะครับผมก็แบตลูกนี้นะครับผมก็แรงดัน60โวลต์นะครับรวมกัน60แอมป์นะครับผมแล้วก็ในตัวของเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับก็ได้เปลี่ยนเหมือนกันนะครับผมก็อันนี้เป็นเบรกเกอร์แบบ80แอมป์นะครับผมของเดิมเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ระบุด้วยนะครับว่ามันเป็นเบรกเกอร์ที่กระแสเท่าไหร่นะครับผมแต่ใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็ร้อนนะครับผมในขณะใช้งานก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบ80แอมป์ไปเลยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับผมประมาณนี้โอเคก็ในส่วนของด้านหลังนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับผมมอเตอร์จะติดอยู่ที่ล้ออยู่ที่800วัตต์นะก็พอใช้งานได้นะครับผมแต่หน่วงๆนิดนึงแล้วก็มีครับ swing arm ที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับผมเพราะอันเดิมมันสนิมขึ้นนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นโช้คนะครับผมก็โช้คอันนี้เป็นโช้คที่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะยี่ห้อประมาณนี้นะครับก็ไม่รู้ดีไม่ดียังไงนะโอเคนะครับผมก็ส่วนด้านหลังก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้ครับก็จะเป็นส่วนของหน้าจอที่เราจะติดเพิ่มไปนะครับนี่ตรงนี้ครับผมก็รถคันนี้นะครับก็วิ่งมา10,000โลแล้วนะครับผมก็อันนี้คือเป็นระดับแบตเตอรี่นะครับผมที่ติดเพิ่มเข้าไปก็เพิ่มความละเอียดในการแสดงผลขึ้นมานิดนึงแต่สุดท้ายก็ไอตัววัดก็ไม่ตรงเหมือนเดิมนะครับก็ในส่วนของปุ่มต่างๆนะก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับผมก็จะมีส่วนที่เป็นตรงนี้นะครับผมที่จะแตกต่างนะครับก็ข้างบนเนี่ยสามารถที่จะเปิดปิดไฟหน้าได้นะครับมีไฟ daytime นะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นปุ่มปรับระดับมอเตอร์นะครับผมก็เหมือนพัดลมมอเตอร์พัดลมนะครับผมที่มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3ก็หลักการเดียวกันอันนี้มีปุ่มถอยหลังด้วยนะครับผมแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นปุ่ม P นะครับผมก็คือถ้าเราเปิดกุญแจมาเนี่ยมันจะเป็นตัว P นะครับบิดมันจะไม่ไปนะครับผมก็เราจะต้องกดตัว P ก่อนนะครับถึงจะ สามารถที่จะทำให้รถวิ่งได้นะครับผมมอเตอร์ทำงานนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของเขานะครับผมก็ส่วนด้านหน้าก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมอันนี้มีไฟเลี้ยวด้านบนแล้วก็มีไฟ daytime running light แล้วก็จะมีไฟหน้านะครับผมเหมือนมอเตอร์ไซค์ที่ขายอยู่ทั่วไปอันนี้ครับก็จะเป็นส่วนของล้อหน้านะครับผมก็เป็นล้อเหล็กหน้าแบบนี้แล้วก็มีดิสเบรกนะครับผมก็การเบรกก็พอใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับแต่ในดูส่วนข้างในนะครับผมก้านโช้คนี่ครับสนิมเริ่มมาเยือนแล้วนะครับผมก็สังเกตดีๆนะครับผมอันนี้นี่ส่วนข้างในก็สนิมแล้วนะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือผ่านจากลุยน้ำมานะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็ในส่วนของด้านหน้านะครับผมต่อมาเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงการชาร์จกันบ้างครับการชาร์จเนี่ยเราจะใช้เครื่องชาร์จแบบนี้นะครับผมก็สังเกตก็คือเราต้องใช้เครื่องชาร์จที่ตรงรุ่นนะครับผมก็อันนี้เป็นแบบ 6 แอมป์นะครับเป็นชนิดลิเธียมไอออนนะครับผมเนื่องจากว่าเราใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเนี่ยเราก็ใช้เครื่องชาร์จให้ตรงรุ่นนะครับผมอันนี้ต้องสำคัญมากๆเลยนะครับในส่วนของเครื่องชาร์จอันนี้ก็พูดถึงไปแล้วนะครับในส่วนของเบรกเกอร์ประมาณนะครับผมนี่การชาร์จเนี่ยเราต้องเสียบผ่านหัวตรงนี้นะครับผมก็ต่อจากไอ้เครื่องชาร์จเมื่อตะกี้นี้มาอีกทีหนึ่งแต่ว่าของเดิมเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ที่ว่านี่ครับอันนี้เป็นสายเดิมปัญหาของเขาก็คือถ้าใช้สายชาร์จที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยอันนี้นะครับมันชาร์จแล้วไอ้สายเนี่ยมันร้อนนะครับผมอันนี้เป็นซึ่งร้อนโดยเฉพาะขั้วเนี่ยคือโหร้อนมากนะครับผมสายแทบจะละลายเลยนะผมก็เลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหัวชาร์จอันใหม่แล้วก็ใช้สายข้างในที่มันใหญ่ขึ้นนะครับผมก็โดยรวมแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ไม่มีอาการร้อนอีกต่อไปนะครับโดยรวมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากนะครับผมก็อันนี้เบาะนะจะเป็นเบาะแบบผ้าด้วยนะผมก็ไม่ค่อยเหมาะกับการลุยฝนเท่าไหร่ในส่วนของเนื้อพลาสติกนะครับผมก็บอกได้เลยว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันมีคมนะมันไม่เขาไม่ยอมลบคมให้นะคือแบบอาจจะบาดมือเอาได้ง่ายนะพวกลบเหลี่ยมๆอะไรเงี้ยคือลบไม่ค่อยดีอะครับผมอันนี้คือเนี่ยเป็นคมบาดมือเอาง่ายๆนะครับผมก็เวลาแกะหรือซ่อมแซมอะไรพวกนี้คือพวกเนื้อพลาสติกเนี่ยถึงแม้มันจะมีความหนาที่อยู่ประมาณนึงนะครับผมแต่บอกได้เลยว่าเนื้อเนี่ยคือเนื้อของสกูปปี้นั้นดีกว่าเยอะเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ในส่วนของอันนี้ครับก็จะบอกหนึ่งระยะทางในการวิ่งนะครับผมก็หลายคนก็อยากจะรู้ว่า แบตเตอรี่ที่มีเนี่ยมันวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมก็อันนี้เนี่ยเราชาร์จเต็ม 100% นะครับผมอันนี้วิ่งได้ประมาณ80 กิโลนะครับผมก็จะมีแบตเตอรี่เหลืออยู่ราวๆประมาณ 59% นะครับผมก็ถือว่าแบตเตอรี่ 60 แอมป์นะที่เราเซตเอาไว้เนี่ยก็สามารถวิ่งได้เกิน 100 กิโลเมตรได้แน่ๆนะครับผมแต่การใช้งานในชีวิตประจำวันก็ส่วนใหญ่ก็วิ่งประมาณนี้แหละไม่ได้วิ่งเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับก็ในส่วนของมาตรวัดแรงดันนะครับผมก็มาทดแทนในส่วนของเดิมนะครับผมจริงๆมันก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากได้ความเป็นทศนิยมแล้วก็ขีดตัวแบตเตอรี่ด้านล่างครับผมเพราะว่าไอ้มาตรจอข้างบนเนี่ยมันไม่มีแสดงในส่วนของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับผมมันดูยากนะครับผมอันนี้มันทำให้เราสามารถที่จะดูรายละเอียดได้ง่ายขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัว มาตรวัดแบตเตอรี่นะครับในส่วนตรงนี้โอเคนะครับผมก็สำหรับในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆของตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็การขับขี่ใช้งานเนี่ยก็เหมือนกันกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปแต่ว่าการเร่งแซงหรืออะไรนี้มันก็จะหน่วงๆหน่อยนะครับผมเพราะว่ามอเตอร์กำลังก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับสำหรับในรุ่นนี้ก็ในการขับเนี่ย feeling มันก็จะเบาๆนะครับผมเพราะว่ามันน้ำหนักตัวรถค่อนข้างเบานะครับผมก็แล้วสิ่งที่จะปรับเปลี่ยนในอนาคตนะครับผมก็จะเปลี่ยนในส่วนของล้อหน้าเนี่ยคือมีแผนจะเปลี่ยนแน่ๆนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มในส่วนของล้อหลังให้มันมีกำลังที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันของเดิมเนี่ยมันหน่วงไปหน่อยนะครับผมก็อยากให้มันมีกำลังเพิ่มอีกสักหน่อยจะได้เร่งแซงอะไรนี้มันจะได้ง่ายขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในตัวของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมที่จะใช้งานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับหรืออาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นนะครับผมก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปลองที่ร้านนะครับผมก็หาร้านที่ใกล้ๆบ้านนะครับผมลองไปติดต่อดูว่ามันมีรุ่นอะไรยังไงบ้างนะครับผมแนะนำรุ่นที่จดทะเบียนอะไรมานี้นะก็ดีกว่านะเพราะว่าเวลามันมีปัญหาหรืออะไรแต่ละจุดเนี่ยคือช่างที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันเนี่ยคือน่าจะซ่อมไม่ได้แน่ๆนะครับผมต้องใช้ช่างที่เป็นซ่อมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับผมก็เรื่องของแบตเตอรี่เรื่องอะไรพวกนี้นะครับผมสำคัญนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คนที่จะใช้งานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี้นะครับผมก็ต้องมีความรู้อะไรบ้างนะผมก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของ คุณสมบัติต่างๆของตัวความเป็นไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะครับผมโดยเฉพาะในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมการชาร์จแล้วก็ตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับผมตัวนี้สำคัญเพราะว่าโดยเฉพาะแบตเตอรี่เนี่ยคือมันมีแบตเตอรี่หลายชนิดนะไม่ว่าจะเป็นตะกั่วกรดหรือลิเธียมอะไรพวกนี้การชาร์จเนี่ยจะต้องใช้เครื่องชาร์จที่ตรงรุ่นกันกับตัวแบตเตอรี่ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นแรงดันสูงสุดนะครับจำนวนเซลล์ที่ใช้อะไรต่างๆมันต้องสัมพันธ์กันหมดนะครับเราจะมาใช้เครื่องชาร์จแบบมั่วซั่วไม่ได้นะครับผมก็ในข่าวเนี่ยก็เห็นกันเยอะอยู่นะว่ามีไฟไหม้มีอะไรพวกนี้นะครับผมก็เจอสาเหตุก็เพราะอย่างนี้นะครับก็คือพวกการใช้เครื่องชาร์จหรือใช้แบตเตอรี่ที่ไม่สัมพันธ์กันอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาในอนาคตนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ในเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับผมก็ใครสนใจก็ไปลองกันดูแล้วกันนะครับผมโอเคครับก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ